จริงไม่จ้อจี้เพจดังฟันธงผู้ประกาศตัวเต็งได้ช่องใหม่แล้วแอบบ้ายย่านเกษตร เทช่องเลขเบิ้ลไปย่านเกษตร หลายคนจับตาไม่น้อย กับกระแสที่ผู้ประกาศข่าวชื่อดังโบกมือลาอดีตต้นสังกัด ทั้งที่ทำเรตติ้งให้ช่องเดิมทะลุเพดาน ซึ่งบทสรุปยังไม่รู้ว่าผู้ประกาศข่าวดังคนนี้จะไปร่วมงานกับช่องไหนในอนาคต แต่ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก จอดับได้สปอยว่าสวรรค์ล่มที่พระรามสี่จรลีไปย่านเกษตร เฮียจัดห้องรอรับขวัญปิดดีลผปกชายเนื้อหอม นั่นละฮะคุณผู้ชม พร้อมระบุเพิ่มเติมว่าดีลระหว่างผู้ประกาศชายชื่อยาวกับช่องเลขเบิ้ลล้มระเนระนาดไม่เหลือชิ้นดีทำเอาจิ๋มหน้าแตก ก็ช่วงเวลาที่อยากได้มันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องแยกย้าย ว่าแล้วจิ๋มก็รีบเลี้ยวรถจากพระรามสี่ขับตามกลิ่นไปจนถึงตึกหรูของอาเฮียแถวเกษตรนวมินทร์ขึ้นไปด้อมๆมองๆ บนชั้นสี่เห็นแม่บ้านกุลีกุจอรีบเก็บกวาดจัดเตรียมห้องรอรับผู้บริหารท่านใหม่ อาอาอาอย่าบอกนะว่า ไม่จริงใช่มิ มันไม่จริง ฉันไม่เชื่องานนี้จิ๋มขอฟันธงอีกสักรอบให้รู้ไปว่าธงจะหักอีกไหม เอาเป็นว่า ใครๆก็ดูช่อง เอ็กซ์ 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 ก็แล้วกันก็นั่นละฮะคุณผู้ชม